ตอนเช้านี่มันจำนวนจำกัดเดียวเฮ็ดบ่หลาย แต่รอบบ่ายนี่เฮ็ดหลายครับ ที่50กล่องครับอาจารย์มันมีเข้ากันนะ
นี่มาร้านออนซอนเสียงพิณมา กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเสียกันสิไป สวนน้ำหมีนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านข้างในกัน ครับ
ไม่ยังกันนะ
ขาตั้งกล้องครับ ครับแนวหาเงิน
โฆษณาร้านให้
นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว ขายเลือดแปลงน้ำร้านเลือดแปลงหมดแล้วเนาะฮะเนาะ
เลือดแปลง
เลือดแปลงหมดแล้ว
เหลือรอบบ่ายรอบบ่ายกำลังสิเฮ็ดครับ
แต่รอบเช้านี่เห็ดบ่หลาย
เฮ็ดประมาณ30ครับ
อืม
แต่รอบบ่ายประมาณ50ครับ
อ๋อ
รอบบ่ายที่ได้ฮอดประมาณ บ่ายมื้ออื่นก็ได้ครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่า ลูกค้ารับไปขายเนี่ยก็มีครับ ไปขายต่างอำเภอ
ต่างจังหวัดมาหลายบ่ครับเนี่ย
ต่างจังหวัดก็ มีครับมีตลอดครับต่างจังหวัดนี่ อยู่แถว ไล่แต่กาฬสินธุ์ขึ้นไปแล้วครับกาฬสินธุ์สารคามครับทางที่กับร้อยเอ็ดเนี่ยครับยโส
อืม
มุกดาหารทางอำเภอนาแกก็มีครับผม ทางนครพนมก็มีอยู่ครับโซนแถวไอ้ป่าปาก
อืมลูกค้าต่างจังหวัดหลายเนาะฮะเนาะ
พอได้ขายอยู่ครับ
อ่า
มีคุณภาพครับผม ครีเอเตอร์ชื่อดังเด้อนี่
นี่ครับบรรยากาศ รอบๆของร้านนะครับเนาะ
อันนี้
ลูกค้าเริ่มเข้ามาครับ
ดีใจขึ้นมาเยี่ยมเยียน
มาครับกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกันครับผม ร้านออนซอนเสียงพิณครับ
บ้าน
บ้านดงขุมข้าว ทางไปกิโลศูนย์นะครับเด้อ มันไผอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ลองมาแวะเบิ่งครับ
บางคนเอาเงินมาให้ผมซื้อดาวส่งให้เขาได้ ครับ
อันนี้ถ้าแก่เจ้าของร้านครับ เป็นเลี้ยงขอบคุณหลายๆนะครับเด้อน้ำ
ดีใจครีเอเตอร์ชื่อดังมาเยี่ยมเยือนร้าน
แซ่บครับ
กาแฟ เจ๊เกียวกาแฟกาแฟกาแฟ
เดี๋ยวเอากาแฟเย็นแก้วนึงนะครับได้แล้วก็
แก้วแก้วนึง
แล้วก็อีกอย่างอ่ะ เด็กน้อยกินได้น่ะ เอาที่เด็กน้อยกินได้แก้วนึง
ชาเขียว
<laughs>
โอ้ เการูปหล่อๆ นี่ไม่อย่ารูปขี้ร้ายลงให้เรานี่แม่ เอาสิโอ ผู้เฒ่าทางไหนเนี่ย
ฉันว่าแล้ว
เอารูปหล่อๆ นี่ไหม
เฮ้ย สั่งหรือบ่ สั่งหยัง
ยังไม่ได้สั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังรีวิวเพิ่นกิน เพิ่นดังได้
บ่
เออ เพิ่นสร้างรายได้อยู่ได้ ได้แล้ว
เอาเอง บ่เป็นนะ ยังบ่เป็น
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปไปศึกษา
เอาหยัง
เดี๋ยว สั่งน้ำหน่อย
วันนี้วันที่ 19 30 31 1
ไม่ อะไร หนึ่งนะ เฮงๆ อะไร
เฮงอยู่แล้วไง
คาดว่า คาดว่า
บ่ต้องคาดหรอก ของจริง
เอ๊ะ อายุ ได้สูงว่ะ
เขาจะมาเปิดเบิ่งแบบครั้งที่สอง ที่สาม แล้วก็เก้า
ลงมาสองมื้อแล้วเนาะ เจ๊
เอามื้อแรกมีไผเลยงานกระดาษ
ต้องเปิดเบิ่งแน่นะ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง
ส่วนเดียวไปเมื่อคืนนี่มันฆ่ากันฆ่าเมากันเมา
ไม่เมาเลยอย่าไปได้
นั่นละเบอร์
เมาเลยอย่าไปได้ มันบ่ม่วนได้
เขาจะไปทางอื่นเนี่ยนั่นแหละ
เอาเส้น
น้ำยังครับ น้ำยังครับ กาแฟ
กาแฟชาเขียว
กาแฟเย็น ชาเขียวเย็นปะ
เอาคนกินคนเดียว
เราเป็นนักกินได้ เราเป็นนักกิน เบิ่งในคลิปเรา เรากินแซ่บเลย ผู้เหี่ยว ผู้เหี่ยว เออ เราเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวระดับหนึ่งของบ้านมะขามป้อม รุ่นแรกๆ นี่แหละ ร้านเราก็ร้านขายของนะ เราตัดผมเด้อยู่นี่นะ เวนก็อยู่หน้าลุง ที่เป็นขายกาแฟ เห็นบอกเมื่อเราเลยนะ เราก็อยากเอา รอคิวผมเทื่อจนได้มาซื่อๆ ผมเทื่อนะ ห้าหกคนนี่ผมบ่อยู่เลย ผมมาก่อนเลยนะ ถ้าไปยามมื้อเช้าเราเพิ่นมาอย่างนี้
เอาไปถือกระเป๋า
นะ จริงๆ มีเพิ่นสิแจกคนนี้
แจกอั่งเปาได้เลย
แจก แจก เตรียมรถ เตรียมรับรถ ยอมรับกับจี้เพิ่นโลดมื้อนี้
ไปวัดมาไม่มีตังค์หรอกค่ะ
จี้อยู่อีแล้วมื้อนี้เพิ่นนะ
แซ่บครับ ครับร้าน ลูกค้ากำลังเข้าครับผม โซนนี้ก็ขายน้ำปั่น ออนซอนเสียงพิณนะครับ เด้อ ไผอยู่ใกล้ๆ แถวๆ นี้นะครับเนาะ ร้านออนซอนเสียงพิณครับ <coughs> บ้านดงกุมข้าวทางไปกิโลศูนย์นะครับเนาะ ถ้ามันไปพงขว้างผ่านมาทางกิโลศูนย์ครับ โซนนี้นะครับ เดี๋ยวไปเลยครับผม แซ่บครับ แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเลือดแปลงนะครับเด้อ ขอให้พบกันคลิปหน้าครับผม นะครับ